นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าเช้าสายๆนะครับ ของ ตลาด อินโดจีนนะครับ ในพื้นที่ จังหวัด มุกดาหารนะครับ ตลาดแห่งนี้นะครับ เป็นตลาดที่เก่าแก่ น่าจะหลายปีนะครับ ก็จะมีของวางขาย บริเวณ ริมสองฝั่งถนน เลียบ แม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้คือจะติดกับแม่น้ำโขง มีของที่พ่อค้าแม่ขายนี่นำมาวางจำหน่าย เยอะมากนะครับ ถ้าเดินนี่ก็ถือว่าไกลอยู่นะครับ มีของใช้สอยอาหารการกินเสื้อผ้าหน้าผ่อน มีครบหมดเลยครับ เราจะเดินไปทางนู้นกัน จะไม่เดินไปทางนู้นครับ อันนั้นไกลกว่านะครับ
เอามือไหนนี่คือบอกวันที่แน่มันเอาอีกแล้ววะ อีกแล้ว
นี่ก็จะสะท้อนถึงวิถีชีวิต ของคนที่นี่ด้วยนะครับ ชาวจังหวัดมุกดาหารนะฮะ ติดฝั่งแม่น้ำโขง ใกล้ๆกับประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือประเทศลาวนั่นเองครับ เราจะเดิน มาทางนี้เพื่อที่จะ ให้ เลียบฝั่งใกล้แม่น้ำโขงให้มากที่สุดนะครับ นี่มีตลาดพระด้วยนะครับ ใต้ต้นโพ อันนี้ของใช้สอย เสื้อผ้าหน้าผ่อนหมวก มีหมดเลยนะครับ ต้องลองมาดูนี่มีเสื้อที่ระลึกด้วย ของจังหวัดที่นี่นะ เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นศาล หลักเมือง ของตลาดแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน มาดูแม่น้ำโขงกันนะครับ ของตลาดอินโดจีน ที่นี่ โอ้โหสวยมากเลยครับนู่น แม่น้ำโขง ช่วงหน้าหนาว บรรยากาศก็จะดีมากๆนะครับ ดีสุดๆขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าดีสุดๆตลาดอินโดจีนจะเลียบแม่น้ำโขงตรงนี้นะครับถ้าเดินออกมาก็จะเห็นชัดเจนมาก เลียบฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับที่มองเห็นเนี่ยคือตลาดทั้งหมดนะครับ มาถึงตรงนี้ ทีนี้มาดูน้ำโขงให้จังๆดีกว่า ฝั่งที่มองเห็นนั้นจะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาว ที่สามารถข้ามไปฝั่งลาวได้นะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเรา ตรงนี้ก็คือท่าเรือครับ ถ้าจะข้ามท่าเรือก็คือต้องข้ามตรงนี้ ผมก็ไม่เคยข้ามไปสักทีนะ ฝั่งนู้นประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ประเทศลาว เยี่ยมสุดๆไปเลยนะฮะ ก็จะเห็นแนวแม่น้ำโขง ไหลคดเคี้ยว ไปตามชายแดนของประเทศไทยลาวนะครับ ฝั่งนู้นนะ บรรยากาศดีนะ ถือว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆ เยี่ยม ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เรื่องนี้เรื่องการเดินทางการท่องเที่ยว ธรรมชาติต้อง ยกให้ผมนะ นี่ บรรยากาศดีมากๆครับ ขอจบ คลิปนี้ไว้ที่บรรยากาศ ริมฝั่งแม่น้ำโขง ประเทศเพื่อนบ้าน ของเรา ที่ตลาดอินโดจีน จังหวัดมุกดาหารแห่งนี้ครับ สวัสดีครับ